ตลาดที่นี่เปิดทุกวันนะครับพี่
ทุกวันหยุดวันอังคารวันเดียวครับ
อยู่วันอังคารวันเดียวนะ
ครับผม
ครับผม5 บาททุกไม้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ5 บาทจ้า
ไม้ใหญ่เลยนะครับทุกคนนะ
ไม้เล็กค่ะแต่ลูกชิ้นใหญ่
<laughs> ครับผม ถ้าเป็นแบบต้มนี่คือขายยังไงครับพี่
ขีดละ30ค่ะ อันนี้ถุงก็30 บาท
อ๋อตัวนี้ถุงละ30 บาทนะ
นะ
ซี่โครง เหมือนกันเนี่ยหมักกันแบบนี้
อ๋อครับผมตัวนี้ขายยังไงครับตัวนี้
อันนี้25 บาท
ตัวนี้25 บาทนะฮะ
นอกนั้นไม้ละ10 บาท
โล35 3 โล 100ค่ะ
3 โล 100
สวยมากเลยนะคะลูกสวยมากเลยค่ะ สวยทุกลูกเลยค่ะ เลือก
คั่วกันสดๆเลยนะฮะ ขายตัวเท่าไหร่ครับพี่
60 บาทจ้ะ
60 บาทนะฮะ
เชิญชวนลูกค้ามาช่วยกันอุดหนุนแม่ค้านะคะแม่ค้ามีขายของขายเยอะแยะเลยค่ะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดไททนุบ้านฉางนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณหลังตลาดนะฮะตอนนี้เป็น ลานจอดรถนะครับอยู่ด้านหลังตลาดนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ตลาดนัดไททนุนะฮะก็เป็นตลาดใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุด วัดไข้ใส่แมสล้างมือด้วยเจลนะฮะ ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ เป็นตลาดใหญ่เลยนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยว เราไปดูกันนะครับว่าเขามี อะไรขายกันบ้างนะครับ ด้านในเป็นโซน ตลาดสดนะครับ ตรงนี้เขารุมอะไรกันอยู่ครับเนี่ย เงาะนะครับ คนรุมซื้อเงาะนะฮะ โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
อะไรขับไปไหนแล้ววะ
ขายดีมากครับ เอาครับ ปลานิล
อันนี้ครับ
ปลาเผานะครับ
ครับผม
ขายยังไงครับพี่
ขายตัวชุดละ120 150
ครับผม
130
พร้อมกับน้ำจิ้มนะ
พร้อมผักน้ำจิ้มครับช่วงโควิด <laughs> ขายถูกพี่
ครับ ครับผม ตลาดที่นี่เขาเปิดทุกวันไหมครับพี่
ทุกวันหยุดวันอังคารวันเดียวครับ
อยู่วันอังคารวันเดียวนะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับพี่
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปเดินดูด้านในกันนะครับ ตลาดใหญ่มากนะครับทุกคนนะครับ เป็ดพะโล้นะฮะ
ก็ใส่หมูใส่ถุงขายใช่ไหมแล้วผลไม้อ่ะ
ร้านนี้เป็นร้านผัดไทยนะครับ
จ้า
กล่องละ20 บาทนะครับ
จ้า
นะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับป้าช่วงนี้
ก็อืดๆหน่อยว่าลูกค้าไม่ค่อยมีคน
ครับผม
บ้านจะหมด
ครับแต่ลูกค้ามาก็มาเดินได้นะใส่มุงใส่แมสมาดีๆเนาะป้าเนาะ
จ้าเดินได้ปลอดภัยเพราะว่าก็ฉีดน้ำยาทุกวัน
ครับผม
แล้วทุกคนก็ป้องกันกัน 100%
ครับผมขอให้ขายดีๆครับผมป้า
จ้าเพราะว่าตลาดพ่นยาทุกวัน
ครับผมตลาดไททนุนะครับมาเดินได้นะ
จ้า
มีของขายหลากหลายมากมายเลยนะ
จ้าของหวานก็ต้มมัด
มีขนมหวานข้าวต้มมัดนะฮะ
ข้าวทอดจ้า
ครับผม
ตลาดก็เข้มข้น
ครับตลาดที่แม่ค้าบอกเข้มข้นนะเขาล้างตลาดทุกวันเลยนะครับ ร้านนี้เป็นร้านต้มแซ่บเอ็นหมูนะฮะ โอ้โห เดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆพร้อมผมนะครับ ทุกคนนะฮะเป็นตลาด ใหญ่เลยนะครับ ทุกคน เป็น ขาหมูพะโล้นะครับ โอ้โหร้านนี้มาจากสัตหีบเลยเหรอครับ ขาใหญ่มากนะฮะ ขายยังไงครับเนี่ย
ถุงละ50ค่ะ
ถุงละ50 บาทนะครับผม
มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากช่อง YouTube ตะลอนถ่ายคลิปครับ ครับผม ร้านนี้เป็นร้าน เป็นน้ำนะฮะ นี่เป็นบาร์บีคิวนะครับ หน่อไม้ฝรั่งก็มีนะ ครับผม ขายกำละ20 บาทนะครับ กำใหญ่ๆเลยนะครับ พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดที่นี่น่ารักนะครับด้านนี้เป็นอะไรครับเนี่ยโอ้โห มะม่วงนะฮะปอกไว้สวยมาก สวัสดีครับผม เป็นยังไงบ้างเนาะช่วงนี้
โอ้เงียบค่ะ
ครับผมเราสู้ๆไปด้วยกันครับผม
สู้ บอกได้คำเดียวว่าสู้
ครับผมตัวนี้เป็นแหนมปลากายนะฮะ ตัวนี้ขายยังไงครับเนี่ย
ชุดละ40 บาท
ชุดละ40 บาทนะครับทุกคนนะฮะ แต่ละร้านเขาจะมีเจลแอลกอฮอล์ให้อย่างดีเลยนะครับ ร้าน แกงใต้นะครับ นี่นะฮะใครที่ชอบกินทุเรียนนะครับผมทุเรียนก็ยังมีขายอยู่นะ ครับผมตัวนี้เป็นทุเรียนอะไรครับเนี่ย
หมอนทองค่ะ
หมอนทองนะครับ ขาย เฉพาะเนื้ออย่างเดียว ขีดละ40 บาทนะอ๋อครับผม ครับผมเลือกเนื้อได้ด้วยนะฮะ ตัวนี้หมอนทองมาจากไหนครับเนี่ย
ของใต้ค่ะหมอนทองใต้
หมอนทองใต้นะครับผม ครับแต่ว่าก็น่ากินมากนะครับ ขายขีดละ40 บาทนะโลละ400นะครับทุกคนนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งของทะเลนะครับ เป็น หอยนางรมนะฮะ ผักกระถินยอดสวยๆเลยนะครับ เป็นปูนะฮะ ปูม้านะครับ ตลาดใหญ่มี หลายซอยหลายโซนมากนะครับไม่รู้ว่าจะเดินทั่วหรือเปล่านะก็ พยายามเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะก็ลูกค้าก็ มาเยอะอยู่นะครับแต่ก็รีบมารีบซื้อรีบกลับนะที่ผมสังเกตดูได้นะครับ ตัวนี้ขายดีมากนะฮะตัวนี้เป็น หมูกระทะนะฮะ จะขายเป็นชุดนะครับเพราะว่าร้านหมูกระทะตามร้านใหญ่เขาจะปิดนะช่วงนี้นะครับ
แวะมาก่อนนะคะ
ครับผมสวัสดีครับผม ตัวนี้ขายอะไรครับเนี่ย
เป็นเต้าหู้นมสดจ้า
เต้าหู้นมสดนะฮะ
ค่ะ
ขายยังไงครับเนี่ย
ขายถ้วยละ15 7ถ้วย100รวมได้จ้ะ
โอ้ครับผม
ใส่ตู้เย็นได้อาทิตย์หนึ่งค่ะทำสดใหม่ทุกวันจ้า
อ๋อครับผมชื่อร้านอะไรครับ
แจ่มตลาดเต้าหู้นมสดจ้ะ
ขายทุกวันไหมขายที่นี่
ทุกวันค่ะ
ขายทุกวันนะฮะ
ค่ะแต่ที่นี่เขาจะปิดวันอังคารวันเดียว
ช่วง ครับผมเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ก็ช่วงนี้ก็จะ เบาๆหน่อย
ครับผม
คนไม่ค่อยออกตลาดเท่าไหร่
ครับครับ เดี๋ยวก็ผ่านไปได้ครับสู้ๆครับผม
จ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ แวะมาหนุนได้นะร้านนี้เขาร่วมโครงการด้วยนะ
จ้า
ครับผม ร้านนี้ Family ซอส ครับผม เป็นร้านข้าวต้มข้าวโพดนะฮะ ใหญ่เลยนะครับ หม้อใหญ่เลยนะฮะ ร้านข้าวโพดนะครับ โอ้ร้านนี้ไก่ต้มน้ำปลาร้านใหญ่เลยนะครับ ไก่ต้มน้ำปลาน้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะ ร้านนี้เป็นร้านขนมนะครับ ตัวนี้ ชิ้นละ5 บาทนะครับ
จ้า
ลูกชิ้น5 บาท
5 บาททุกอย่างเลย
หมูล้วนด้วยนะครับ5 บาททุกไม้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ5 บาทจ้า
ไม้ใหญ่เลยนะครับทุกคนนะ
ไม้เล็กค่ะแต่ลูกชิ้นใหญ่
<laughs> ครับผม ไม้เล็กลูกชิ้นใหญ่นะครับผมขอบคุณมากครับพี่ ร้านนี้เป็นร้านสลัดโลนะฮะ
ตลาดโลจ้า
นี่ครับผม มีหลายอย่างเลยนะฮะขายชิ้นยังไงครับพี่
กล่องละ50จ้ากล่องเล็ก 40จ้า
กล่องละ 50 บาทนะฮะ ครับผม สลัดก็มีนะครับ ร้านนี้ขายดีเลยนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะเป็นชิ้นส่วนหมูนะครับ
ค่ะ
ลวกก็มีต้มแซ่บก็มีใช่ไหมครับ
ค่ะ ทำเป็นจิ้มเป็นยำเป็นต้มได้ค่ะ
ครับผมเยอะเลยนะฮะ
น้ำจิ้มอร่อยรสเด็ดเลยนะ
ร้านใหญ่เลยนะครับ
และความได้อะไรชอบแบบไหนชี้ได้เลยค่ะ
หม้อใหญ่เลยนะทุกคนนะครับ ถ้าเป็นแบบต้มนี่คือขายยังไงครับพี่
ขีดละ30ค่ะอันนี้ถุงก็30 บาท
อ๋อตัวนี้ถุงละ30 บาทนะฮะ
อ่า อันนี้จากอะไรคะช่องไหนคะ
ช่อง YouTube ตลอนถ่ายคลิปนะครับ
อ๋อ
ครับผม ขายทุกวันไหมครับพี่ที่นี้
ไม่ค่ะเป็นขาจรค่ะปกติอยู่จตุจักรบ้านฉางนะคะ
อ๋อครับผม ลูกค้ารุมเลยนะครับร้านนี้
วันอังคารค่ะ
ครับผมหม้อใหญ่เลยนะฮะ เดี๋ยวขอกลับมาถ่ายหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
ไม้แม่จานสวัสดีค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านไก่เขย่านะฮะ ปูกระตอยทอดกรอบ
จ้า ปูกระตอยทอดกรอบจ้า
ตัวนี้เป็นปูที่เรารับมาจากไหนครับ
คุณปูรับมาจากเรือเลยจ้ะ
ครับผม
สะพานบางเสร่จ้ะ
ครับผม
จ้าปูสดๆเลยกล่องละ30 บาท
ขายกล่องยังไงครับ กล่องละ 30 บาทนะฮะ
จ้า ปูทะเลน้ำลึกจ้ะ
เป็นปูทะเลน้ำลึกด้วยนะครับ
จ้า
ทอดกรอบนะ
จ้า
ครับผม เป็นร้านไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างสุโขทัยด้วยนะฮะ
ครับ
มีหลายอย่างเลยนะพี่เนาะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นซี่โครงครับ
เป็นซี่โครงนะฮะ
ซี่โครงเหมือนกันเนี่ยหมักกันแบบนี้
อ๋อครับผมตัวนี้ขายยังไงครับตัวนี้
อันนี้25 บาท
ตัวนี้25 บาทนะฮะ
นอกนั้นไม้ละ10 บาท
คือด้านหน้านี่คือไม้ละ10 บาทหมดเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อครับผม ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะที่น่าสนใจเลยนะครับ มาไหนได้อะไรไป โลเท่าไหร่ตัวนี้
โล35 3 โล 100ค่ะ
3 โล 100
สวยมากเลยนะคะ ลูกสวยมากเลยค่ะ
ดู
สวยทุกลูกเลยค่ะ
ครับผม
เลือกเองด้วยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรา
จันทบุรี
ไปดู เดินชมดูตลาดต่อนะครับ ตลาดถือว่าตลาดเขาใหญ่มากนะครับทุกคนนะครับน่าเดินมากนะครับถ้าไม่มี โควิดนะผมว่าคนน่าจะเต็มตลาดเลยนะครับร้านค้าก็จะ
วงจรเลยนะคะ
มาเยอะนะ ใครที่ดู กำลังหาพื้นที่ค้าขายก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับคลิปนี้นะ เผื่อมีโอกาสได้มาค้าขายที่ตลาดที่นี่นะครับหรือว่าใครอยากจะมาเดิน มาซื้อของนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตลาดนะที่น่าสนใจนะครับ
มีครบเลยนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ถือว่า น่ารักนะฮะ พูดเพราะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
ของสดของแห้งของกับข้าวของกินสุก
แต่พูดถึงของขายเขาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นผลไม้ของสด พวกกับข้าวสุกพวกอะไรเยอะเยอะเยอะมากครับ ตัวนี้แตงโมลูกใหญ่มากแตงโมอะไรครับพี่
อะไรอ่ะ ซอนย่า
อะไรนะครับ
ซอนย่า
ซอนย่านะฮะ พันธุ์นี้คือจากไทยไหมครับหรือว่าจากไหนครับ
ของไทยนี่แหละ
ของไทยนะฮะ ลูกละ50 บาทนะ
มีทุกอย่างนะคะ ต้องเดินดูหลาย
นี่เดี๋ยวมาดูพาดูผักหน่อยอะไรที่แปลกๆที่นี่ก็มีนะ ตัวนี้เดี๋ยว เขาเรียกอะไรนะฮะ
ต่อค่ะ
สตอเนาะครับผมสตอนี่คือเป็นสตออะไรครับเนี่ย
ข้าวค่ะ
ขายยังไงครับตัวนี้
มัดละ50มัดละ100จ้ะ
วันละ50มันละ100นะฮะตัวนี้รับมาจากไหนครับป้า ครับผม
มาจากชุมพร
ชุมพรเลยนะโอ้โหครับผมมาจากใต้แท้ๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ จ้าจ้า
ร้านขายผักเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
โอ้โหไม่อยากจะพูดแต่นุ
ครับผม
อยากพูดเลยดีกว่า
โอเคป้าสู้ๆครับเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไป ครับผม
เราลองคิดดูเนาะ
วันเราขายหมื่นกว่าแต่เดี๋ยวนี้ บางวัน700 500
แต่ก่อนนี่คือขายผักนะคือวันละหมื่นเลยนะโอ้โหทุกวันนี้วันเท่าไหร่ครับ
ใช่ โอ้บางทีได้500บางทีได้700กลับบ้าน
บางวันนี่คือวันละ500 700อย่างเงี้ยนะฮะอ๋อครับผม
ลองคิดดูว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ครับครับก็ลดลงมาเยอะเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิ
ครับ
บางทีไม่อยากจะพูดแล้วอ่ะ
ครับ
ไปก็ไม่อยากจะพูด
โอเคครับสู้ๆครับป้า ขอบคุณมากครับ นี่ถั่วกรอบแก้วนะครับ คั่วกันสดๆเลยนะฮะ ขายยังไงครับ
อันนี้จะเป็นเม็ดมะม่วงนะคะถุงเล็ก50ถุงใหญ่100อันนี้จะเป็นถั่วนะคะ30 50 จ้า
ครับผมโอเคเลยครับ
เก็บไว้ทานได้หลายวันจะเจ๊
เป็นเม็ดมะม่วงแล้วก็ถั่วนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ คั่วกันสดๆเลยนะทุกคนนะ มีหลายซอยมาก <laughs> อะไรครับ โรตีสายไหมอยุธยา3 ชุด 50 บาทชุดละ20 บาทนะฮะ นี่ของทะเลนะครับ สดๆนะฮะกุ้งนะครับ โอ้ร้านนี้ ร้านของทะเล ร้านใหญ่เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นะครับ นี่เป็นปลานิลแล้วก็ปลาทับทิมนะฮะ
ปลาทับทิมโลละ120ค่ะปลานิลโลละ80ค่ะ
ปลานิลโลละ80นะทับทิม120 บาท
ใช่ค่ะ
ปลาดุก
ปลาดุก70ค่ะ
โล70 บาทนะ
ค่ะ
ครับผม ร้านนี้เป็นร้านไก่นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวละ100 บาทนะตัวนี้เป็นไก่บ้านนะ โล140 บาท
ไหนอันนี้โลเท่าไหร่อันนี้90ค่ะอันนี้100อันนี้70
ร้านนี้หนูดีซูชินะฮะชิ้นละ5 บาทซื้อ10ฟรี1ชิ้นนะครับ ก็ถูก มีหลายอย่างเลยนะครับ ลูกค้าก็เริ่มจะทยอยมาเดินตลาดแล้วนะครับตอนนี้ ประมาณใกล้จะ5 โมงแล้วนะครับ นี่ร้านขนมนะครับ ขนมวอฟเฟิลนะฮะ มีหลายไส้เลยนะครับทุกคนนะครับ เป็นร้านขนมหวาน ขายชิ้นละ10 บาทนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะ
เที่ยวนี่
ช่วงนี้ทุเรียนยังมีขายอยู่นะครับ หมอนทองโลละ100 บาทนะฮะลูกค้ารุมเลยนะครับ
3 โล
หมอนทอง
เป็นไงคะ หมอน100 เดียวค่ะ
หมอนทองโลละ100นะฮะ โหเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีชะนีด้วยนะครับ
80ค่ะ
เอาโฆษณาให้หน่อย
โฆษณาให้หน่อย
ครับผม
จ้า
ร้านอะไรครับตัวนี้
ร้านอะไรดีอ่ะ ตรงนี้เหรอ
ครับผม
ก็ตลาดนี่แหละตลาด
ตลาดไททนุนะฮะ
จ้าจ้าตลาดไททนุ
ตัวนี้เป็นทุเรียนมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากใต้ค่ะ
มาจากใต้เลยนะฮะ
เนื้อสวยนะคะ
โอ้โหครับผมเนื้อสวยครับเนื้อสวย
โอ้โฆษณาออกให้หน่อย
ครับผม
นะคะโอ้ยนี่นะคะ
มาขายที่นี่ทุกวันไหมครับ
ลูกละ ทุกวันค่ะทุกนัดค่ะ
มาขายทุกวันเลยนะ
ค่ะ
ช่วงนี้ยังมีขายอีกนานไหมครับอีกนานไหม
อีกนานไหมคะอีกประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่งนะฮะจะมาขายอยู่ที่นี่ทุกวันเลยใช่ไหม
จ้า สวยไหมคะ นี่หมอนทองนะคะ
ตัวนี้หมอนทองนะฮะ
ค่ะค่ะ
นี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับ
ไปออกช่องไหนคะ
ช่อง YouTube ตลอนถ่ายคลิปนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับผม
YouTube อ่ะ
โลละ 100ถูกมากครับตอนนี้ครับผม
YouTube 100 ค่ะชะนี
ครับผม
80ค่ะ
นั่นน่ะ
ไม่ได้แก่ค่ะ100คือเรากรีดให้นะคะถ้าแก่อยู่มันก็ช้านะคะสวยอยู่
สวยครับสวยครับ
สวยค่ะ
ทุเรียนใต้นะหมอนทองใต้นะโอเคเลยครับเนื้อสวยมากครับ
สวยนะคะ
ป้าเนี่ยเท่าไหร่คะเนี่ย
ขายถูกแล้วอันนั้นก็
เอาคือ
ตามได้แล้วก็200
เราปาดเนื้อให้ดู
บาทแล้ว
ครับผมแล้วก็ใส่ห่อให้เลยนะ
ค่ะ
ครับผม
ขายถูกอะโล100เองหนู โล100โล80 แล้ว
ตัวนี้คือเราวิ่งไปรับมาเองเลยใช่ไหมครับ
เขามาส่งให้ค่ะ
หมอมีมาส่งให้นะ
มีคนล่องมาให้
มีรถล่องมาให้นะ
ค่ะ
โอ้ลูกค้าลุมเลยนะครับ
เอาเลย
โลละ100ลุมเลย
ค่ะเท่าไหร่คะ
ร้านนี้ก็ขายอยู่ที่ตลาดนัดไททนุทุกวันนะครับ
จำไม่ค่อยได้
อยู่ บริเวณข้างๆตลาดนะฮะก็แวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับ
เหรอ
รับรองไม่ผิดหวังนะครับ
เรียนแล้วโล 100เดียวเป็นที่แอดแล้ว ใหญ่
โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะถูกค่ะ
ครับผม ร้านลูกชิ้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง ร้านที่ขายดีนะครับเป็นร้านลูกชิ้นปิ้งนะครับ ลูกชิ้นปิ้งนะฮะ โอ้มีกล้วยปิ้งด้วยนะครับ กล้วยปิ้งนี่ขายยังไงครับ
25 35ค่ะ
25 35นะครับตัวนี้เป็น ที่เด็ดเลยนะครับตัวนี้เป็นน้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้ม กะทิ
น้ำจิ้มกะทินะครับ
ค่ะ
เอาชุดเล็ก2ชุดค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
เป็นร้านเดียวกันกับร้านลูกชิ้นปิ้งนะฮะ
จ้าร้านเดียวกันค่ะ
ร้านกล้วยปิ้ง นี่ โพทอง โพสายทอง เมื่อกี้ทุเรียนโลละ100 บาท หมอนทองใต้ ขายดีมากคนรุมเลย สวยๆไปดูลองไปเดินดู ผลไม้ก็ขายดีนะฮะช่วงนี้ก็น่าจะเป็น มังคุดแล้วก็เงาะนะฮะยังอยู่นะยังมีอยู่นะเงาะตอนนี้ราคาอยู่ที่โลละ35 บาทนะครับ
อันนี้ต้องใส่ซื้อของให้แม่
อันนี้เป็นลำไยนะ
ซื้อกินเองก็ไม่รู้
ร้านปลาปิ้งปิ้งปลา
จ้าได้เลยค่ะ
โอ้โหปลาดุกตัวใหญ่มากนะครับ
ค่ะวันนี้
ขายตัวเท่าไหร่ครับพี่
60 บาทจ้ะ
60 บาทนะฮะ แล้วก็มีปลานิลด้วยนะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นปลาอะไรครับ
ปลาตะเพียนค่ะ
ปลาตะเพียนนะฮะ
จ้ะ
ขายไม้เท่าไหร่ครับ
40ค่ะ
ไม้ละ40 บาทนะ
จ้ะ
ชื่อร้านอะไรครับพี่
ปลาย่างแพปลาย่างค่ะ
ครับผมแพปลาย่างนะ
จ้า
ขายทุกวันไหมครับขายที่เนี่ย
จันทร์พฤหัสเสาร์ค่ะ
จันทร์พฤหัสเสาร์นะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ตลาดนี้เปิดทุกวันไหมคะ
มี6 วันยกเว้นวันอังคารค่ะ
หยุดวันอังคารหยุดวันอังคารโอเคขอบคุณมากครับพี่
จ้า
ด้านนี้เป็นโซนเสื้อผ้านะฮะผมคงไม่ได้พาไปเดินดูนะครับ ก็พาเดินดูโซนอาหารนะครับ สุดแล้วนะครับ ร้านนี้เป็นอะไรเอ่ย
สลัด
เป็นเอกสลัดบาร์นะฮะ
สลัดบาร์
ตัวนี้เป็น
มีทุเรียนด้วยนะคะ
มีทุเรียนด้วยนะครับ ใส่กล่องไปแล้วนะฮะ เป็นสลัดนะครับ ขายชุดยังไงครับพี่สลัด
ค่ะ มีชุดละ35กับ40ค่ะ
35กับ40 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ลูกค้าก็จะเงียบๆหน่อยอะค่ะ
ครับผมแต่ก็ยังได้เรื่อยๆอยู่นะ
ช่วงโควิดใช่ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวก็ผ่านไปพี่สู้ๆครับ
ค่ะ
เชิญชวนให้คนมาเดินตลาดไททนุหน่อยครับพี่
อ๋อเชิญชวนลูกค้ามาช่วยกันอุดหนุนแม่ค้านะคะแม่ค้ามีขายของขายเยอะแยะเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่ โอเคครับ สุดแล้วนะฮะ ก็ยังไงก็ ใครที่สนใจที่จะมาเดินตลาดที่นี่ก็ใส่แมสมา ปลอดภัยแน่นอนครับมีสินค้าของขายมากมายนะฮะ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่อง YouTube ตลอนถ่ายคลิปนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะพาไปเดินดูตลาดในเขตระยองให้ได้เยอะที่สุดนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับสวัสดีครับผม